รายการสื่อดี ฟังเมื่อไหร่ก็ดี
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการ สื่อดี ฟังเมื่อไหร่ก็ดี วันนี้ขอเสนอละครวิทยุเรื่องเมาท์เกินเม้นจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและสวัสดีเนเน่ด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับรายการเมาท์มอยคนดัง
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบสำหรับรายการเมาท์มอยคนดังวันนี้ เราได้หยิบประเด็นข่าวฮอตที่กำลังมาแรงในตอนนี้ กับการออกมายอมรับยุติความสัมพันธ์ ระหว่างพระเอกหนุ่ม 200 ล้าน และแฟนสาวน้องเจิมหาเสน่ห์นั่นเอง
โอ้โหอะไรยังไงกันล่ะคะคุณน้องพระเอกหล่อรวยแล้วก็เก่งมากๆของพี่ไหนๆเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงเลยจ๊ะคุณน้อง
ก็นี่เลยค่ะพี่เจี๊ยบ หลังพระเอกหนุ่มออกมาเปิดใจ นางเอกสาวก็ออกมาร่ำไห้เปิดใจหมดเปลือก ยืนยันจ้ะว่าเป็นเรื่องของคนสองคน พยายามปรับตัวแล้ว แต่ก็ไปกันไม่ได้ และนางยังบอกอีกว่าต้องยอมรับความจริง ว่าแค่ความรักอย่างเดียวไม่พอ
หนังแซ่บมากจ้าคำว่ารักอย่างเดียวไม่พอจริงๆนี่นางคงหมายถึงเงินด้วยสินะแบบใครๆก็ต้องอยู่ได้ด้วยเงินมีเงินไว้ก่อนเดี๋ยวก็คบกันราบรื่นเองแหละนะเจว่า
นอกจากนางออกมาเปิดใจแล้ว ยังมีภาพหลุดเดินควงหนุ่มทายาทเศรษฐีอีกด้วย แต่พระเอกหนุ่มของเราก็ออกมาแก้ข่าว แค่พี่น้องสนิท วอนหยุดปั่นกระแสข่าวมือที่3จ้า
นั่นไงเจว่าแล้วผิดจากที่เจพูดไว้ที่ไหนล่ะสงสารพระเอกหนุ่มของเจจริงๆป่านเนี้ยจะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งเมาไปค่ะพี่เจี๊ยบ เรายังไม่รู้ความจริง มันเป็นเรื่องของคนสองคน นอกจากจะเสี่ยงโดนฟ้องแล้วเนี่ย ยังจะผิดจรรยาบรรณอีกนะคะคุณพี่
โอ๊ปส์เจ๊ขอโทษละกันเจ๊คงเมาเพลินไปหน่อยก็เจ๊สงสารพระเอกของเจ๊อะยังไงเจ๊ก็ขอโทษคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
จากละครวิทยุของเราต้องขอฝากถึงผู้ให้ข่าวทุกท่านว่า ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวในการวิจารณ์ ตัดสิน พิพากษา บุคคลผู้ตกเป็นข่าว หรือขยายความเนื้อหาข่าว โดยใช้ความเห็นส่วนตัวสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ผลิตโดยนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
รายการสื่อดี ฟังเมื่อไหร่ก็ดี